สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
แล้วเอาโซดา
สวัสดีทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะสวัสดีเท่าแก่
เจ้าบอกสิเอาน้ำตา
AI ด้วยค่ะ
ใส่แทนโซดา
คลิปนี้ก็เป็นคลิปการเดินทางกลับจากตราดนะคะ
ลองเบิ่งจากที
อยู่แถวอำเภอขลุงค่ะ
เป็นเจ้านางเศร้า
อยู่แถวต้นไม้ใหญ่ๆ100
คน
กว่าปีนะคะอยู่ฝั่งทางนู้นค่ะ
เจ้ามาเที่ยวมวนแต่
อากาศตอนนี้ก็เหมือนฝนจะตกเลยนะคะ5 โมงแล้วค่ะ
มาติดต่อกันหลายมือ นั่งโต๊ะประจำ
คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของวันที่ 8 เดือน 6 นะคะ
หวังใจทุกที
ก็ชมดูบรรยากาศความสวยงามกันเลยจ้า
หลายเทื่ออายได้ยากเด้ อ
อ๋อเพื่อนคนไหนเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ไว้ด้วยนะ
ยามเจ้ากลับบ้านบ่ไหว
ถ้ามีโฆษณาก็ดูให้ด้วยนะคะ
เห็นแล้วบ่ตน
จะขอบพระคุณอย่างมากเลยค่ะ
เปิดอกบ่ได้
ชมดูบรรยากาศความสวยงามกันเลย
อีหลี
จะบอกเพื่อนเป็นจุดๆนะคะ
ให้คนบ่ฮัก ให้เขาเบิดฮักแล้วบ่หัวใจ
ไปกันเลย
เจ้าจังมานั่งห้องไห้ สิเป็นสิตายปานนี้บ่เป็นตาสวงบ่เป็นตาเส้นจักน้อยแน่ตี มันซอยได้อยู่บ่ ดีกรี ใจเจ้ามือนี้ ยังหักไผอีกได้บ่
ยังบ่มีทางอื่นให้ใจฟื้นคืนมาได้เลย ให้เขาบัดใจเขายังทิ้งน้องเสยอ้ายเอ๋ยใจน้องพังคักอีหลี ให้คนบ่ฮักให้เขาบัดคักอยู่อ้ายหัวใจ แต่สิ่งที่เขาคืนให้ ก็จังอายเห็นวันนี้ขอบคุณอ้ายหลายน้องรู้สึกได้ในความหวังดี จากซอยได้หรือบ่ดีกรี แค่ยังบ่มีพิธี ซ่อมใจดวงนี้ใส่ บ่
บรรยากาศเหมือนฝนจะตกเลยนะคะเพื่อนๆอยู่แถวอำเภอขลุงค่ะ ก็เก็บบรรยากาศวิวภูเขาท้องฟ้าสวยงามให้เพื่อนๆรับชมนะคะ
ให้คนบ่ฮัก ให้เขาเบิดฮักแล้วบ่หัวใจ เจ้าจังมานั่งห้องไห้
ให้เขา
บรรยากาศตอน5 โมงนะคะเพื่อนๆ
สิตายปานนี้ บ่เป็นตาสวงบ่เป็นตาเซินจักน้อย
5 โมงเย็นของวันที่8 เดือน6 ค่ะ
แน่ตี มันซอยได้อยู่บ่
บรรยากาศแถวสี่แยกอำเภอขลุงค่ะ
ใจเจ้า
ติดไฟเขียวได้ไม่ติดไฟแดงก็ไฟเขียวไปเลย
ยังหักไผ ได้บ
เลี้ยวขวาไปมะขามนะคะ
่ คงบ่อยากเป็นจังซี่ดอกน้อง
เลี้ยวซ้ายก็เข้าตัวเมืองขลุงค่ะ
อ้ายเข้าใจ แต่สั่นหักอาย ได้บ่
ลมพันพัดตองลาตามคลองโบราณบุรี ดังมาวี วี น้องรอพี่ที่อู่ยอดรวย
บรรยากาศท้องฟ้าประมาณนี้ค่ะตอน 5 โมง
สามสีเมืองใหม่
ของวันที่ 8นะคะเดือน 6ค่ะ
น้ำตาไหล ลงแก้มย้วยย้วยวอนปู่นาคดำดลช่วยให้อายอวยหัวใจ ขึ้นมา เสียงกะว่าวอนใจหำหอนปวดร้าวในสวง
มาจ้าเพื่อนๆมาฟังเพลงหมอลำกัน
พระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวง
เพราะนะ
น้องเป็นห่วง
ชมดูบรรยากาศความสวยงามกันด้วยฟังหมอลำไปด้วย
วันที่เคยสัญญา พี่จ๋าสัญญาเมื่อปีกลาย
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย
นัดไว้แล้วทำไมไม่มา ได้ยินเสียงวิหกนกกา รำเพอเหมือนว่าจะ สังกา เขาฟ้าเขาหน่วยใหญ่น้องมาดังให้คนพ่อกาหนึ่งท่านคือไปบางนาวันไอ้บ้าด้วย
มาฟังหมอลำด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆ
ยังหาสองไอ้แนมใจก็บ่เห็น
ฟังหมอลำด้วยกัน
เหงื่อกระเซ็นไหลเต็มกายา ทั้งน้ำตาไหลอาบรินลง
บริเวณนี้ทำถนนเสร็จละ
หอยกอดเคยบรรจง โอบแขนนวลอนงเดินดูดงพงไพร กราบไหว้ องค์หลวงพ่อยอดรวยให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาวอุกใจแน่ความหักมาลงทางย้อนผู้บ่าวเขมราชใจ
ว้าวตรงนี้ยังไม่เสร็จที่
อายบ่จำเลยบ่ สัญญา
ตรงนี้กำลังทำอยู่
น้องมาครบรอบ1 ปี อายเอ้ยสั่งมามิดซีลี สายลมดีๆน้องนี่ยังเฝ้ารอคอย
กำลังทำอยู่ฝั่ง
ขออยากปล่อยเอินคงเอินหาว่าจะมาเล่นปากเป็ดเป็นหูหรือไปอยู่สาวเงินทางไกล หัวใจหลายในลูกน้องลงตีต้องดังมาบ่อยๆมาละมาบ่อยๆใจบ่อยและแม่งแม่งอีห้องลงต้องด้วยใจ อยู่ไหนน้องร้อง ตามดงตามป่าตามดอนข้ามภูเขาลาวาแก้มไม้คืนหาในทองมากอดหอมแก้มมานอนมากอดหอมแก้มมานอนให้คนอ่อนตอนอายเคยดอมดม สายลมต้นผู้ดังตา สายลมต้นผู้ดังตาต้องผู้กาบ้านให้เนานะเสียเงินสร้างน้ำลงเยิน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 ได้ยินเอินแน่บ่นอน้องมารอพี่ชายคือเก่าทักสองเอาอยากให้พี่มาให้ขึ้นมาทางสีเมืองเดิมสีเมืองเดิม
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ